โจทย์แนวอัตราส่วนใน TGAT สอง ครับ เก็บคะแนนง่ายแสนง่ายคุณครับ ไปดูโจทย์ดิ ข้อนี้เขาบอกว่าถ้ากระท้อนนะครับสามสิบสองผลนะครับอ่ะไปดูซิกระท้อนเนี่ยนะครับสามสิบสองผลมีน้ำหนักเท่ากับแตงโมรุ่นครับ แตงโมกี่ผลครับ แตงโมแปดผลและนะครับและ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 นอกจากนี้เขายังบอกเพิ่มเติมอีกว่า ถ้าเกิดว่าแตงโมสิบสองผลเนี่ยมันจะมีน้ำหนักนะครับเท่ากับทุเรียนเนี่ยห้าผลนะครับ อยากจะรู้ว่าเฮ้ยแล้วทุเรียน ยี่สิบ ผลเนี่ยมีน้ำหนักเท่ากับกระท้อนกี่ผล ทีนี้ขอเรียบเรียงจากโจทย์เอามาเขียนย่อยให้เราเข้าใจง่ายๆก่อนเนาะเขาบอกว่ากระท้อนนนครับอ่ะพี่ไล่ก่อนกระท้อนต่อแตงโมใช่ไหมอ่ะ กระท้อนสามสิบสองผลเนี่ยทุนครับ ต่อแตงโมเท่าไหร่นะแปดผลอ่ะสามสิบสองต่อแตงโมแปดผล แล้วบอกอีกนะครับว่าแตงโมสิบสองผลนะครับเท่ากับทุเรียนห้าผลโอเคไหมอันนี้แตงโต <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวแตงโตอันนี้แตงโมดิเออแตงโมนะครับแตงโมไม่เขียนแตงโตได้ไงวะอ่ะแล้วก็ทุเรียนนะครับแตงโมที่สองผลเท่ากับทุเรียนห้าผลนะครับแตงโมอ่ะแตงโมนะครับ ต่อทุเรียนเนาะนะครับ แตงโมนะครับสิบสองใช่ไหมอ่ะสิบสองต่อทุเรียนห้าผล ทีนี้โจทย์อยากรู้ว่าเฮ้ยแล้วทุเรียนยี่สิบผล พูดง่ายคือถ้าโจทย์เราต้องสนใจทุเรียน งั้นเราทำไงดีครับให้ทุเรียนเนี่ยเป็นยี่สิบเออถ้าทำทุเรียนเป็นยี่สิบทุกอย่างคือง่ายเลยนะครับฉะนั้นแอบดูตรงนี้สิจะทำให้เป็นยี่สิบจากเดิมทุเรียนมีห้าก็คูณสี่ เก็ตปะพี่เอาอันเนี้ยคูณสี่ทุกคนคูณสี่ทั้งอัตราส่วนนี้เลยครับสิบสอง สี่ สี่สิบแปดพี่ขอกระเถิบนิดนึงแล้วกันเนาะสิบ สิบสอง สี่นะครับสี่สิบแปดโอเคไหม สิบสอง สี่นะสี่สิบแปดโจทย์เบี้ยวอีกแล้วอะไรวะเนี่ยวันนี้ <laughs> อะไรวะเนี่ยสิบสอง สี่ สี่สิบแปดนะครับสี่สิบแปดต่อด้วยนะครับเพราะคูณสี่ ห้า สี่ ยี่สิบถูกไหมครับทีนี้น้องดูตรงนี้นะตอนนี้นะครับทุกคนจ๋าแตงโมเนี่ยนะครับมันมีสี่สิบแปดแล้ว นะ ถ้าเราอยากจะเปรียบเทียบระหว่างอะไรครับทุเรียนกับกระท้อนสังเกตกระท้อนต่อแตงโมตรงนี้ทุกคนครับมันเป็นสาม สองต่อแปดสังเกตว่ามันมีอัตราส่วนร่วมคือแตงโมและแตงโมตรงนี้เราทำเป็นสี่สิบแปดแล้วงั้นเราจะต้องทำตรงนี้ ไอ้แตงโมที่มันเป็นอัตราส่วนกับกระท้อนให้เป็นสี่แปดได้ทำไงดีครับคูณอะไรดีวะนะครับในอัตราส่วนนี้แตงโมมีแปดทำไงให้แตงโมเป็นสี่สิบแปดครับเราก็คูณหกแค่นั้นเองครับ คูณหกเลยคูณหกทั้งหมดเลยนะครับคูณหกนะครับกับหนึ่งร้อยสามสิบสองท่องแม่ ไอ้ท่องท่องแม่สามสิบสองหน่อยสามสองหกเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับปึ้ง โอเคไหมครับแล้วก็คูณหกตรงนี้ก็จะกลายเป็นสี่สิบแปดเห็นไหมครับว่าตอนนี้แตงโมเนี่ยทั้งสองอัตราส่วนที่มีแตงโมเป็นอัตราส่วนร่วมเนี่ยเท่ากันแล้วสี่สิบแปดฉะนั้นถ้าทุเรียนทุกคนจ๋าทุเรียนยี่สิบผลทุกคนครับทุเรียนยี่สิบจะเท่ากับกระท้อนกี่ผลตอบปูดตอบเลยครับข้อห้านั่นเองจบแล้วข้อนี้เก็บคะแนนง่ายๆทุกคนครับจำและนำไปใช้ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วฝากติดตามพี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ